สอนวาดการ์ตูนจิงโจ้ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างหัวขึ้นมาก่อนค่ะ นี่เป็นรูปกึ่งๆเหมือนวงรี จากนั้นทำเป็นเหมือนตัว U ขึ้นไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาวาดหางนะคะ ต่อออกมาแบบนี้เลย จากนั้นจะเป็นช่วงท้องนะคะ แขน กระเป๋าหน้าท้อง จากนั้นโค้งออกมา ขีดรูปขามาลักษณะนี้นะคะ ขาอีกข้างค่ะ ซ่อนอยู่ด้านนู้น จากนั้นตรงนี้จะเป็นลูกจิงโจ้ค่ะ ออกมาแบบนี้ใส่ใบหู จากนั้นวาดแขนค่ะ จากนั้นมาจมูกนะคะ ดวงตา และใบหู วาดเหมือนใบไม้ขึ้นไปแบบนี้ จากนั้นวาดหูอีกข้างหนึ่งค่ะ ตรงนี้เราใส่เคิร์ฟ อ่า ให้ดูเว้าๆมาหน่อยนะคะ โอเค จากนั้นลบทำความสะอาดเส้นล่างโดยประมาณ ตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้ ขีดหน้าก่อนนะคะ ใบหน้ามาลักษณะนี้ ใบหูขีดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เขียนหูด้านใน จะหลดกันแบบนี้นะคะ และหูอีกข้างทางฝั่งนั้น จากนั้นวาดดวงตาเป็นจุดแบบนี้และจมูกค่ะ จากนั้นเรามาขีดโค้งลงมาแบบนี้นะคะ เป็นลำตัว และวาดหางออกไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นวาดขานะคะ โค้ง และวาดเท้า แบบนี้ค่ะ โอเค จากนั้นมาวาดตรงส่วนคอ มา close up หน่อยค่ะ อ่า ตรงนี้จะเป็นแขนด้านนอกก่อนนะคะ อ่า ใส่นิ้วเข้าไป จากนั้นวาดลูกจิงโจ้ก่อนค่ะ เพื่อที่เราจะไม่วาดส่วนอื่นไปทับเนาะ ลูกจิงโจ้ที่อยู่ในกระเป๋าค่ะ ใส่ตาและจมูกแบบนี้ จากนั้นก็ขีดกระเป๋ามาแบบนี้เลย โค้งส่วนตรงพุงนะคะ ขีดลงมาแบบนี้และเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวท้อง จากนั้นก็วาดแขนอีกข้างหนึ่ง จากนั้นมาวาดขาอีกข้างนะคะ ที่โดนบังไว้ส่วนนู้น ออกมาแบบนี้ค่ะ นาขีดมาแบบนี้ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ ตรงหางต่อออกมานิดนึงแบบนี้ ลบทำความสะอาดเส้นร่างทั้งหมดให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะจิงโจ้ของเราสำหรับใครที่อยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดการ์ตูนอะไรนั้นก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ